ฮึบ
อุช
ฮึบฮึบฮึบยกเข่าให้สูงที่สุด
อุช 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 ไป ไป ไป30 วินาที
30 วิ
ไปอย่าหลังค่อมนะคะมีแต่ยกเข่า
หลังตรงมาก
ทิ่มสูงเข่าทิ่มสูงไป
สูงมากเลยเนี่ย สูงจนจะถึงอกอยู่แล้ว
ไป ทิ่มอกไปเลย
ไปเร็ว
8 7 6 5 4 3 2 1เปลี่ยนค่ะ
อ้าว อ้าวเปลี่ยนฮึบ
ลุก ฮุบ
ไป เร็วเร็ว
ฮุบ ฮุบ
มา
ฮุบ
ฮึบ
ฮุบ
สู้สู้
ไปเรื่อยเรื่อย
เอ้า
ลุยลุยลุย
ชาบู
เราตกขอบี้
ชาบู เกี่ยว
ออกกำลังกายเพื่อกิน
เอ้า
คือเรานั่นเองฮู้
เอ้า
ฮู้ ฮึบ
ฮึบ
2 1
สู้โอเค